ช่วงอร่อยสดใหม่กับกะทิอัมพวาในสัปดาห์นี้นะครับเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับเรามาตามหาคนรุ่นใหม่ที่มีฝีมือในการทำอาหารได้อร่อยหอมมันจากกะทิอัมพวาตัวจริงเรื่องกะทิคุณภาพต้องกะทิอัมพวาแตกต่างด้วยคุณภาพความสดที่คุณพิสูจน์ได้เรามาดูกันนะครับว่าใครจะเข้าตาอาจารย์ยิ่งศักดิ์บ้างนะครับ
รู้จักครับ
รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ แกงมัสมั่นค่ะ ปลากิมไข่เต่าค่ะ
ขนมตาหยาบครับ
คุณผู้ชมตอนนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ยืนอยู่กับน้องแซมสวัสดีน้องแซม
สวัสดีครับ
น้องแซมแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมจ๊ะ
สวัสดีครับแซมนะครับนักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาการโรงแรมครับ
ถ้าพูดถึงกะทิน้องแซมจะคิดถึงเมนูอะไรลูก
เมนูขนมตาหยาบครับผม
ทำไมน้องแซมคิดถึงเมนูนี้อะลูก
ครับ มันเป็นขนมที่หายากครับ เป็นขนมไทยอร่อยๆจากภาคใต้นะครับ ปกติทั่วไปจะเป็นกลิ่นใบเตยครับ แต่วันนี้จะลองมาทำเป็นสีม่วงอัญชันครับ และเพิ่มความหอมให้กับแป้งนะครับ วันนี้เราจะใช้อัมพวากะทิอบควันเทียนนะครับใส่ลงไปครับทำให้เมนูนี้หอมกลิ่นอบควันเทียนอ่อนๆ เวลาทานแล้วทั้งหอมทั้งมันกลมกล่อมมากครับ
อธิบายได้ชัดเจนแล้วก็แจ่มแจ้งมากเลยคุณผู้ชมใช่แล้วคุณผู้ชมอัมพวากะทิอบควันเทียนหอมกลิ่นอบควันเทียนเหมือนอบควันเทียนแท้ๆไม่มีกลิ่นฉุนเหมือนที่เคยใช้มาเลยนะและที่สำคัญมีแบบกล่องพริสมามาให้เลือกใช้เพื่อตอบรับกระแสรักโลกทั้งขวดและกล่องรสชาติเหมือนกันไม่แตกต่างกันเลยเอาละลงมือเลยดีไหม
ได้ครับผม
จ้ะ
ขั้นตอนแรกนะครับนำแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับใส่ลงไปครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่แป้งข้าวเหนียวครับผม
แป้งข้าวเหนียว
แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมนะครับ
แป้งเท้าใหญ่ม่อม
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลทรายครับผม
เอาใส่น้ำตาลทราย
อันนี้เป็นเกลือนะครับ ตามด้วยน้ำอัญชันนะครับ
น้ำต้มจากดอกอัญชัน
ใช่ครับผม
โอ้สีก็เลยสวยเลยเนาะ
แล้วต่อไปใส่อัมพวากะทิอบควันเทียนนะครับ
อัมพวากะทิอบควันเทียนขาวข้นหอมมันหอมกลิ่นเทียนอบอ่อนๆแบบเป็นธรรมชาติ
หอมมากเลยครับ
หอมนะ
ต่อไปนะครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับผม
แป๊บเดียวก็เข้ากันแล้วหลังจากเราคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วทำยังไงต่ออ่ะ
ครับผม แล้วก็พักแป้งไว้ครับ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมกระทะครับผม
อ๋อเอาลงกระทะ
เอาลงกระทะใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาลงกระทะค่ะ
พอเราได้กระทะมาแล้วนะครับ ให้ทาน้ำมันลงบนกระทะนิดหน่อยครับ เพื่อไม่ให้แป้งมันติดกระทะครับผม เสร็จแล้วนะครับนำแป้งที่ได้นะครับ ตักลงใส่กระทะเลยครับ
แค่นี้ก็เป็นแผ่นแล้วใช่ไหมโอเคจ้ะใช้ไฟอ่อนมากใช่ไหม
ใช่ครับ ใช้ไฟอ่อนมากเลย
คือจะไม่เหลืองเลยเอาแค่แบบแป้งสุกนุ่มๆเราจะทำเยอะไหมหลายสิบแผ่น
ใช่ครับ ครับจนกว่าแป้งจะหมดเลยครับ
อ่ะยืนรอ แป้งสุกแล้วนะน้องแซมเสร็จแล้วทำยังไงต่อ
ครับผมใช่ครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาพักใส่จานไว้เลยครับ
พักใส่จานคว่ำเอาใช้คว่ำเอาไว้
จะได้ประมาณนี้ครับ
อ๋อนี่ทำอย่างนี้เดี๋ยวพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะรับประทานเราเอามาห่ออีกที
ใช่ครับใช่ครับ
ไส้ของมันเราต้องทำผัดไส้อะไรกันอีกไหม
ไม่ต้องครับอันนี้เราใช้เป็นไส้ฝอยทองได้เลยครับผม
อ๋อไส้ฝอยทองก็ไปซื้ออ่ะ
ใช่ครับเมื่อเราได้แป้งที่เตรียมไว้แล้วนะครับให้นำมาวางบนที่เราเตรียมไว้ครับแล้วก็นำฝอยทองใส่ลงไปครับผมตามพอดีเราครับว่าเราจะใส่เยอะประมาณไหนจากนั้นนะครับเราก็ม้วนครับผมก็จะได้อย่างนี้
อ๋อแค่นี้ก็กินได้แล้ว
แล้วเราก็ผ่าครึ่งครับ ครับผมเสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะแป้งมันก็จะดูนุ่มๆชวนรับประทานนะอุ้ยตายคุณผู้ชมดูสิสีสวยนะมีฝอยทองที่สำคัญคุณผู้ชมกลิ่นหอมของควันเทียนจากอัมพวากะทิอบควันเทียนหอมมากๆ
ครับผม
อร่อยรับรองได้เลยเนี่ยเพลินเชียวคุณผู้ชมอะไรขนาดนี้คุณผู้ชมลองนะใหม่อัมพวากะทิอบควันเทียนขาวข้นหอมมันหอมกลิ่นเทียนอบอ่อนๆแบบเป็นธรรมชาติใหม่กะทิอัมพวาแบบกล่องมีให้เลือกใช้ทั้งกะทิแท้ 100% และกะทิอบควันเทียนสำหรับคนรักโลกใช้สะดวกคุณภาพเหมือนกันทั้งขวดและกล่องและในสัปดาห์หน้านะคุณผู้ชมอร่อยสดใหม่กับกะทิอัมพวาจะเป็นเมนูจากน้องๆคนไหนคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคุณผู้ชมอย่าลืมนะตัวจริงเรื่องกะทิคุณภาพต้องกะทิอัมพวาแตกต่างด้วยคุณภาพความสดที่คุณพิสูจน์ได้